โกสุมท่าพระพี่น้อง ท่วมหลาย อันนี้เป็นจุดที่สองที่ท่วม บางบ้านนี่ยังน้อนี่เนาะนันทวัน นันทวัฒน์ ตรงข้ามปั๊มพีที ผู้ใส่รถใส่ถนนระวังนะครับเด้อน้ำท่วมหลายจุด
แล้วก็เสียงสั่น
สายพานเปียกน้ำ ท่วมสูงอยู่นะครับเนี่ย ตรงข้ามพีที ตรงข้ามนันทวัฒน์
เป็นตะเล็ดเท่ อย่างน้อยนั่น
ท่วมยาวอยู่เหมือนกัน เส้นทางโกสุมท่าพระ
ทางไหนท่วมบ่วะ
ครับไปเรื่อยๆ พาเซอร์เวย์ ถนนสายนี้ สองจุดนะครับน้ำท่วม ต่อไปเป็นจุดที่สามข้างหน้าระหว่างบ้านแพง ช่วงบ้านแพงอีกหมองหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
เอา ผ่านมาหรอ
ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวัง ดีแต่ว่ามีไฟส่องสว่าง ช่วงบันแพงกับท่วมสูงคือกันนี่ บ้านแพงบ้านแพง เนี่ย สายมือไม่ได้เอาเป็นทะเลเลยตัวนั้น
เขาไม่ได้สต็อปไว้
ว่าแล้ว ไปยังว่ารีวิวเส้นทาง
แล้วก็ทาง
เอาก็ว่ามันผ่านบ้านแพงมาหรอ
เอาอันนี้เดี๋ยวบ้านนนเมือง
มันก็ผ่านบ้านแพงมาหรอ จะมาบ้านแพง
เห็นบ่
เออ จะมาบ้านโนนเมือง
ว่า
เออ
แล้วผ่านมาได้
บ้านแพงก็ท่วมเหมือนกัน
อืมบ่ท่านได้เขาโค้งเซเว่นอยู่โลตัสอยู่
ตัดใส่ บ้านโนนเมืองมันก็ผ่านกับบ้านแพงมาแล้วตัว